พูดนานมาดูวิธีการคลายกล้ามเนื้อต้นคอกันบ้าง ถ้าปวดต้นคอแบบนี้นะครับ นะดังนั้นเราหมุนแขนออก ถ้าเป็นไปได้ก็ยืดเลย นะไปจับที่ผนังแบบนี้แล้วก็ยืดไปแบบนี้ มันจะเป็นการฝึกยืดกล้ามเนื้อฐานกะโหลกชั้นลึกๆเลยนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นคอชั้นลึกตัววันนี้แฟนเพจถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณต้นคอนะครับ หันเอี้ยวคอไม่ได้บางครั้งปวดร้าวลงมาที่แขนเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัดการง่ายๆด้วยตัวเองนะครับก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าบทเรียนกันเลยนะครับอาการปวดคอที่ว่าเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะหลายๆท่านถามเข้ามานะในเพจนะครับ inbox เข้ามาถามมาปรึกษาเนาะว่าปวดคอร้าวลงแขนเกิดจากอะไรจริงๆมีหลายสาเหตุมาก ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็เป็นได้กล้ามเนื้ออักเสบเองก็ทำให้ปวดร้าวได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวเอ็นที่มันมีอาการฉีกขาดพวกนี้ก็ทำให้มีอาการปวดร้าวได้หมดเลยดังนั้นเราจะรู้ได้จากอะไรจริงๆก็ต้องตรวจประเมินแต่จริงๆคุณหมอก็ต้องมาสันนิษฐานอยู่ดีถ้าเราไม่มีการ investigate เพิ่มเช่นการ เอ็ม อาร์ ไอ การเอ็กซเรย์เพื่อจะเปรียบเทียบกับ clinical เนี่ยว่ามันสอดคล้องกันไหมนี่คือลักษณะเวลาเราไปตรวจกับคุณหมอเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถึงมันจะเป็นหนักอย่างไรสุดท้ายเราต้องทำกายภาพบำบัดครับซึ่งหนึ่งในการทำกายภาพบำบัดคือการดึงคอนะครับดึงคอเรามาดูรูป แต่ก่อนเนี่ยถ้ามันมีการหักของกระดูกสันหลังก็จะใช้การเครื่องดึงคอแบบนี้เพราะว่ากายภาพตอนนั้นก็ก็มาจากพัฒนามาจากออโถอะฮะเนี่ยเขาก็จะใช้ลูกตุ้มน้ำหนักเห็นไหมเห็นเนาะเออแล้วก็ให้คนไข้นอนนี่คนไข้มี fracture spine หรือว่ามีการกระดูกสันหลังระดับต้นคอมันเคลื่อนนะนะเขาก็จะใช้การเขาเรียกว่า skeletal traction นะเขาก็จะดึงศีรษะอยู่แบบนี้เลยแต่ว่าพอมาแบบของกายภาพก็พัฒนามาใช้เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูกัน low tech นิดนึงนะวันนี้ ไปละ <laughs> โอเค อ่ะช่างมัน <laughs> หันมา โอเค พอดีอยู่ในห้องทำงานครับยังใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่กับโน้ตบุ๊กอ่ะก็คือว่าเขาก็จะใช้ traction เนาะของกายภาพมีใครที่อยู่ในเพจของเราเนี่ยแล้วแล้วไปทำกายภาพมาแล้วเขานักกายภาพให้ทำ traction บ้างจริงๆผมก็ทำ traction ให้คนไข้นะมีเครื่อง traction เครื่องหนึ่งก็เป็นเป็นหลายแสนนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆเช่นการ traction ด้วยตัวเองที่ผมเคยสอนว่าใช้ผ้าขาวม้าดึงหรือว่าใช้ผ้าขนหนูดึงหรือ belt ดึงหรือแม้กระทั่งการนอนแล้วก็ใช้ตัว ยางยืดดึงเดี๋ยวผมมีโอกาสจะมาสอนวิธีการดึงด้วยตัวเองนะแต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์ที่มันใช้ง่ายหน่อยก็คือตัวนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนนะว่าเวลาไปทำกายภาพบำบัดเนี่ย หลักการในการทำกายภาพบำบัดคือจะดึงให้ตัวกระดูกสันหลังระดับต้นคอเนี่ยมันคลายแล้วก็ ลดการกดทับเส้นประสาทรวมไปถึงกล้ามเนื้อที่คอมันคลายด้วยวิธีการใช้ตัวนี้ครับตัวนี้มันจะเป็นผ้านะแล้วก็จะมีแบบ เป็นเหมือน โป่งถุงลมอยู่ข้างในเพื่อจะทำให้กระดูกต้นคอกับ ตัวฐานกะโหลกแล้วก็ตัวบ่าเราเนี่ยมันยืดออกจากกันแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ติดเวลโก้นะครับตัวนี้นะ จริงๆคนไข้ปวดคอผมจะแนะนำให้ให้ใช้ยิ่งถ้าเผื่อมีการเขาเรียกว่า nerve root compression หรือว่ามีการกดทับของเส้นประสาทมีอาการปวดร้าวอ่ะนะจะแนะนำให้ใช้ด้วยเพราะว่าเราคงไปทำกายภาพบ่อยๆทุกวันลำบากดังนั้นที่บ้านเราควรจะต้องดึงแล้วการดึงพวกนี้ผลของการดึงอยู่ได้ประมาณสักถ้าหนักหน่อยวันหนึ่งก็ก็จะเริ่มมีอาการปวดแล้วแต่ถ้าเป็นไม่มากนะก็อยู่ได้ประมาณสักสองวันนะครับโอเคเราจะใส่ตัวเป่าลมเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ปลดล็อกให้ตัว สายยางมันปล่อยลมได้แต่ว่าถ้าเผื่อเราบีบลมจนเต็มแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะล็อกได้ดูนะแล้วเวลาเราทำแบบนี้เราจะทำทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับมันจะให้ผลในการคลายกล้ามเนื้อได้ดีเพราะว่าถ้าเผื่อเราทำน้อยนะดึงแค่สักสาม สามนาทีอย่างเงี้ยมันก็เห็นผลน้อยนะครับจริงๆเท่าที่เคยใช้มาเนี่ยการดึงคอเนี่ยไม่ว่าจะใช้ manual traction เราใช้อยู่ประมาณสักห้านาทีเจ็ดนาทีนะเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายและอาการปวดมันไม่มีโอเคเนาะเห็นไหมฮะลมมันก็จะเข้าและทีนี้เวลาเรานั่งเราก็จะต้องนั่ง สบายๆ แบบนี้เนี่ยเวลานั่งทำงานก็นั่งแบบนี้ ถ้าเราไม่จับตัวคอมยกสูงขึ้นมามันก็ทำให้เราต้องก้มคอก็จะมีปัญหาปวดคอขึ้นมาได้เพราะเราอยู่ในท่าก้มนานๆเห็นไหมฮะถุงลมตัวนี้มันจะโป่งขึ้นถ้าสูบเข้าดีๆตอนนี้คอผมรู้สึกเหมือน เหมือนที่เขาใส่ เหล็กดามไว้เลยนะ โอเคเราไม่ต้องแบบแน่นมากนะอย่าไปแน่นมากเพราะว่าถ้าแน่นมากเนี่ยเราจะอึดอัดแล้วอาจจะทำให้ปวดมากขึ้นก็ได้เพราะว่าข้อมันถูกยืดออกจากกันเยอะเกินไปดังนั้นเราจะเอารู้สึกว่าอาการปวดที่คอมันสบายๆเท่านั้นเองอันนี้อาจจะแน่นไปมันจะดูสูงนะครับผมจะปล่อยลมออกวิธีการปล่อยลมก็ control ตรงนี้ แค่นั้นเองแล้วเราก็ปิดตรงนี้ ปุ๊บก็จะได้ละนะถ้าแน่นเกินไปก็ปล่อยออกแต่ถ้ามันไม่แน่นก็บีบเข้า แล้วก็นั่งพักแบบนี้ นะครับประมาณสักยี่สิบนาทีจะดูทีวีดูอะไรก็ได้นะ ถ้านั่งเนี่ยจะทำให้การดึงคอเนี่ยดีดีกว่าท่านอนอีกนะในช่วงในช่วงที่มันไม่ได้ปวดมากโอเคไหมพอได้เนาะนี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในกายภาพบำบัดนะครับจริงๆเรามีเครื่องมือกายภาพเนาะหลายๆท่านน่าจะเคยไปทำกายภาพแล้วก็ดึงคอช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันคลาย ทีนี้ถ้าไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ทำอย่างไรอ่ะมาดูกันอ่ะเดี๋ยวดูเอาวิธีเอาออกกันนะจะได้ทำเป็นเอาเนี้ยปล่อยลมเสียงลมออกได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม น่าจะได้ยินนะโอเค แล้วก็แกะเวลโครออกแล้วก็ผึ่งลมนะครับอย่าไปตากแดดนะครับพวกนี้อุปกรณ์กายภาพเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากหลักการ ที่ใช้ในทางออโถสามารถหาได้ตามบ้านได้เลยนะอย่างเช่นนิ้วหักเนี้ยก็สามารถเอาพวกตะเกียบอะไรมาพันก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบ เป๊ะทุกอย่างอะไรแค่นั้นแต่ว่าขอให้มันแบบอยู่ในลายที่เหมาะสมพวกนี้แต่ถ้านิ้วหักยังไงต้องไปหาหมอเนาะแต่ไปทำเองนะครับ <laughs> มันจะได้แบบว่าอยู่ในลายเวลาต่อเองมันจะได้แบบไปหาคุณหมอเขาจะได้ต่อในลายที่เหมาะสมกลับมาจะได้ใช้งานได้อะ พูดนานมาดูวิธีการคลายกล้ามเนื้อต้นคอกันบ้างถ้าปวดต้นคอแบบนี้นะครับที่คุยกันไว้นะครับอย่างแรกนะ ให้รู้ก่อนว่ากล้ามเนื้อมันจะมีตรงนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้ตัวสำคัญคือกล้ามเนื้อบ่า แล้วก็กล้ามเนื้อฐานกะโหลกเราก็ต้องใช้มือด้านตรงข้ามนะ คลึงแล้วก็กด คลายกล้ามเนื้อที่บริเวณ บ่า โอเคไหมครับคลายแบบนี้ นะทำประมาณสัก สามถึงห้า รอบนะครับให้ทั่วเลยนะทั่วตรง upper trapezius ตรงนี้นะกล้ามเนื้อรอบๆตรงนี้นะครับ พอได้เนาะเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ จะใช้ออยก็ได้หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้ใช้มือกดผ่านตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นนะพยายามกดไหล่ตรงนี้ลงแบบนี้แล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามก็จะตึงมาก นะครับ ผมลืมสอนวิธีการแยกอาการปวด นะถ้ามันเป็นจากกล้ามเนื้อหรือมันเป็นจาก มีการกดทับเส้นประสาทหรือเปล่าได้ด้วยนะครับ มีวิธีเดี๋ยวผมสอนท้ายๆนะแล้วก็เราสามารถใช้ในการประเมิน อาการของคอเราได้ด้วยว่าคอเราเนี่ยอยู่ในเฟสไหนละมันมีอาการกดทับเส้นประสาทหรือยังหรือว่ามีอาการปวดหรือยังพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ ผมจะนวดคลายแบบนี้ไปก่อน พอได้เนาะเสร็จแล้วเราจะยืดที่บริเวณหน้าอกตรงนี้ด้วยแล้วก็จะคลายตรงบริเวณหน้าอกด้วยเอาผมจะสอนตรงฐานมันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงคอเราค่อยไปเน้นอีกทีนึง อ่ะทีนี้ทางด้านข้างตรงนี้ทางด้านข้างนี้ก็สำคัญนะครับอ่าเราจะ drop ไหล่ลงแล้วเอียงคอไปด้านตรงข้ามพร้อมกับหมุนคอไปแบบนี้นะครับดูนะ หันหน้าไปด้านนี้แล้วเอียงคอแล้วก็กดตรงนี้ พอได้ไหมนี่มันจะเห็นเป็นเส้นไหมเห็นเส้นไหม เห็นเนาะ อ่าวันนี้นั่งทำงานอยู่ปวดด้วยก็เลยมาสอนเพราะว่าผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ของพวกเราแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์ด้วยวิดีโอเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าใครที่ตามในเพจเราก็อยากจะสอนทุกท่านแหละหลายๆท่านถามว่าอยากได้เทคนิควิธีการดูแลตัวเองก็พยายามจะมาทำคลิปให้เนาะแต่ว่า ถ้าถามมาเยอะก็ แนะนำว่าจะต้องไปพบนักกายภาพบำบัดช่วยคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำพวกนี้บางทีมันก็จะมีเจ็บนะครับมันไม่ใช่แบบว่า <laughs> ทำแล้วมันจะมันจะดีไปหมดเนาะมันก็จะมีเจ็บดังนั้นถ้าทำแรงไปมันจะเจ็บเราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ โอเคนะอันนี้ตรงบ่าเสร็จแล้วตรงหน้าอกครับตรงหน้าอกเราพยายามยืดอกไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ แล้วก็คลาย เพราะว่าเวลาที่เรานั่งทำงานเห็นไหมไหล่เรานะ พอเราไม่ไม่ยกไหล่ออกมาไม่หมุนแขนออกมาอย่างเงี้ยไหล่มันจะหมุนเข้ามันจะงุ้มเข้าแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ นะดังนั้นเราหมุนแขนออกถ้าเป็นไปได้ก็ยืดเลย นะไปจับที่ผนังแบบนี้แล้วก็ยืดไปแบบนี้ นะเราจะยกแขนไปทางด้านนี้ไม่ได้นะมันก็จะไม่ไม่เปิดมันต้องยกแขนขึ้นสูงนิดนึงแล้วก็ดึงดันไปด้านหลังมันจะทำให้ ตัวกล้ามเนื้อตรงหน้าอกมันเปิดแล้วทำไมต้องมานวดหน้าอกทั้งนั้นที่ปวดต้นคอเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่ากลไกการเคลื่อนไหวของต้นคอครับคือถ้าเราไม่คลายตรงนี้นะ คอเราก็จะดีขึ้นน้อยกว่าการที่เราได้คลายร่วมด้วย นึกออกไหม คือเหมือนกับว่าเวลาเราปวดตรงนี้เราก็ต้องคลายที่ฐานมันแล้วก็ข้างบนมันแล้วตรงมันนะด้วยนะสามจุด ผมปกติเวลารักษาผมก็จะรักษาไม่ใช่แค่จุดที่ปวดอย่างเดียว รอบๆเขาด้วยเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบๆคลายนึกภาพเหมือนกับว่าเวลาเราโดนเราไปฉีดยาน่ะฉีดวัคซีนนะฉีดตรงนี้แต่เวลาปวดระบมนี่รอบเลยไหม มันไม่ได้ปวดแค่ตรงที่ฉีดนึกออกไหมมันแผลมาเลย <laughs> บางคนนี่ปวดขึ้นมาต้นคอเลยนะบางคนลงไปที่ข้อศอกเลยอย่างเงี้ยครับดังนั้นการจะรักษาก็จะต้องดูรอบๆไปด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งรอแล้ว พอได้เนาะพอเข้าใจหลักการใช่ไหมได้นะครับเอ๊ะสมมติ ไม่ใช่สมมตินวดให้ครบประมาณ สามถึงห้า รอบจุดหนึ่งใช้เวลาประมาณสามนาทีนะถ้ามันไม่เกี่ยวไม่มีอาการปวดเลยก็ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็พอนะครับให้มันคลายถ้ายืดร่วมด้วยได้มันยิ่งเร็วนะทีนี้มาดูตรงต้นคอบ้างตรงคอบ้างตรงนี้ตรงนี้ เราใช้ยังไงเราก็ใช้มือนะครับ แบบนี้นะจับเห็นเนาะ กดที่ กล้ามเนื้อที่ต้นคอกัน อ่า คือช่วงแรกเวลามันเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นที่กล้ามเนื้อก่อนครับแต่พอมันเป็นมากๆนานๆเข้าซ้ำๆซ้ำๆก็จะเป็นที่หมอนรองกระดูกกับที่ตัวเอ็นที่รอบๆกระดูก พอเป็นมากขึ้นมากขึ้นทีนี้มันเริ่มไปถึงกระดูกแล้วนะตัวกระดูกเริ่มมีหินปูน จริงๆถามว่า มันเกิดจากอะไรก็คือมาจากการทำงานและอายุที่เพิ่มขึ้นถ้าเป็นเด็กๆมันคงไม่ค่อยมีปัญหาแต่พออายุเยอะขึ้นมันก็ต้องเสื่อมนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาแบบ แบบมีความสุขที่สุด <laughs> อย่าไปเครียดมากนะ อย่างน้อยๆมันไม่ใช่มะเร็งหรอกแต่ว่ามันจะทำให้เราคุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีคือมันรำคาญ <laughs> รำคาญแล้วก็ทำให้เราแบบเหมือนทำได้ไม่เต็มที่ทำงานก็จะรู้สึกว่ามันปวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไล่ขึ้นเห็นไหมฮะ พอได้เนาะ นะเสร็จแล้วฐานกะโหลกตรงนี้กดนวดตรงฐานกะโหลกด้วย พอได้ไหม อ่า ถามว่าต้องนวด อย่างเดียวไหม บอกเลยว่าไม่จำเป็นเรายืดอย่างยืดก็ได้นะครับยืดก็ได้เดี๋ยวสอนยืดด้วยจะช่วยได้ดี นวดแล้วต้องยืดไหมควรจะต้องทำอย่างนั้นนะครับควรจะต้องยืดนวดไปด้วยแล้วยืดไปด้วย นะครับก็จะดีแล้วนวดอย่างเดียวกับยืดอย่างเดียวพอไหมไม่พอต้องเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อให้มันเก่งด้วย นะเวลาเรานวดอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับ มันก็เฉยๆนะมันก็จะทำให้คลายพอไปทำงานนิดๆหน่อยๆก็ตึงขึ้นมาอีกแล้วนะถ้าอยากให้เขาไม่ตึงไม่ไม่อยากให้เขาแบบปวดบ่อยๆต้องเพิ่มความแข็งแรงให้เขาโอเคพอได้เนาะต่อมาเราจะยืดกล้ามเนื้อกันง่ายๆมาก ถ้ายืดกล้ามเนื้อไหล่นะครับกดไหล่ลงนะกดไหล่ลงจับขอบเก้าอี้นะจับไว้คอตรงๆแบบนี้นะแล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามแบบนี้ ท่าที่หนึ่งนะ จะใช้มือจับไหมที่แบบ คนชอบใช้มือกันอ่ะก็แล้วแต่ถ้ามันตึงอยากให้ตึงมากขึ้นก็ใช้ถ้าไม่อยากให้ตึงมากหรือว่ารู้สึกแค่นี้ก็รู้สึกตึงแล้วเอาเท่านี้ก็ได้ นะแล้วค้างไว้ ค้างไว้ประมาณสักสิบห้าวินาทีสักสามรอบ นะครับแล้วทำข้างเดียวไหม ทำทั้งสองข้างนะครับควรทำทั้งสองข้างเพราะว่าอีกข้างนึงก็ต้องยืดเหมือนกัน พอได้ไหมครับพอได้เนาะผมจะสอนยืดสี่ท่าด้วยกันนะอันนี้ท่าที่หนึ่งนะ โอเคไหมท่าที่สองท่าที่สอง อ่าข้างซ้ายหน่อย <laughs> ข้างซ้ายเหมือนกันนะเดี๋ยวไม่เข้าใจตัวตรงแบบนี้จับขอบเก้าอี้ตัวตรงและเอียงคอไปด้านตรงข้าม ข้างซ้ายถ้าได้นวดด้วยก็จะดีนะครับข้างที่ไม่ปวดเรานวดเราคลายเรายืดด้วยจะส่งผลให้อาการปวดข้างขวาดีขึ้นด้วย งงไหมลองทำดูเดี๋ยวก็รู้นะครับผมใช้แบบนี้ประจำในการรักษาคนไข้ นะ ถ้าเราอยากให้อาการมันดีเร็วขึ้นเราควรทำด้วยร่วมกับการรักษากับนักกายภาพไปด้วยมันก็จะช่วยทำให้อาการโดยรวมดีขึ้น แต่ภายใต้ต้องทำแบบพอดีนะครับอย่ารุนแรงอย่าทำหนักไปนะครับหรือไม่ทำเลยก็ไม่ดีเนาะหนักไปก็ไม่ดีนะต้องพอดีพอดี ได้นะซ้ายขวา แต่ว่าข้างที่ไม่ปวดเราอาจจะไม่ต้องเน้นเยอะมากนะต่อไปคอทางด้านหน้าบ้างเราเงยคอขึ้นแบบนี้ นะครับ ค้างจะใช้มือฟิกช่วยก็ได้จับที่บ่า ค้างไว้สิบห้าวินาทีแล้วกลับมาคอตรง กดบ่าลงฟึบแล้วเก็บคางแล้วเงยขึ้นไปสุด นะคนที่แบบก้มคอมาทั้งวันหรือว่าเออนั่งทำคอมแบบนี้ก้มพิมพ์อย่างนี้ยิ่งถ้าเผื่อแบบ พิมพ์แบบทัชไม่ได้นะสัมผัสไม่ได้เนี่ยก้มดูตัวอักษรปวดคอมากเลยนะ นี่ไปซื้อตัว ขาตั้งที่แบบยกให้โน้ตบุ๊กมันยกสูงขึ้นเห็นไหมฮะแล้วก็ต้องมีแป้นพิมพ์เพื่อจะให้แบบตัวเราไม่ไปกดที่ตรงนี้ นี่คือหลักการของ ergonomic หรือว่าการยศาสตร์ แต่ถึงแบบที่นั่งดียังไง โต๊ะทำงานดียังไงถ้านั่งทำงานวันหนึ่งสิบชั่วโมงยังไงก็ไม่รอดครับ <laughs> เป็นแน่นอนออฟฟิศซินโดรมถามหานะ ต่อมานะหลังต้นคอบ้าง คอตรงก้มคอลง ใช้มือจับศีรษะแล้วกด ก็จะตึงที่บริเวณที่เรานวดเลยแถวๆนี้เลย นะครับ ถ้าผ่อน พอได้ไหม ค้างไว้สิบห้าวินาทีสามรอบ โอเคนะอีกอันนึงเรายืดกล้ามเนื้อคอชั้นลึกแถวๆนี้ด้วยวิธีการคือเก็บคาง หลังตรงๆนะเก็บคาง เก็บคางไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ใช่ก้มคอแล้วเก็บงี้นะ อันนี้ผิดนะครับคอต้องตรงนะหูกับไหล่อยู่ในลายเดียวกันแล้วก็เก็บเข้าไป มันจะเป็นการฝึกยืดกล้ามเนื้อฐานกะโหลกชั้นลึกๆเลยนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นคอชั้นลึกตัวบนนะ คือคอเราอ่ะ มันมีโค้งอยู่สองโค้งนะ มันไม่ได้มีโค้งเดียวทุกคนจะเข้าใจว่ามันเป็นยีราฟแบบนี้แบบนี้คือคนผิดปกติแต่โดยปกติแล้วอ่ะมันจะมีโค้งหนึ่งปุ๊บอีกโค้งหนึ่งคือหักขึ้น ดังนั้นการจัดกระดูกที่บริเวณโค้งข้างบนเนี่ยสำคัญ โอเค สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำสามเซต นะ นี่แค่นั้นกี่ท่าละ สี่ท่าแล้วนะ นะครับถามว่าแค่นี้พอไหมไม่ต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง หลังจากทำก็ได้หรือว่าว่างๆมาทำก็ได้วิธีการเอามือกดหน้าผากแล้วสู้แรงกันเกร็งหน้าผากใส่มือเราแบบนี้แต่ไม่ใช่เกร็งแบบนี้นะไม่เอาแบบนี้นะครับให้อย่างนี้ครับ คอนี้อยู่ในในแกนตรงๆเลยแล้วใช้กล้ามเนื้อต้นคอเห็นไหมขึ้นเป็นลำเลย มองเห็นไหมฮะ ไม่เห็นนะอ่าโทษเอามือบังอย่างนี้ เห็นไหมอ่านี่ดูดิ ขึ้นเลย แล้วถ้ามันแข็งแรงมันก็จะไม่เกร็งอีกแล้วครับ เหมือนคนที่เป็นนักวิ่งหรือว่าคนที่เป็นนักกีฬาเห็นไหมเขาออกกำลังกายเขาวิ่งแบบแรงมากวิ่งหนักมากไม่เห็นเขาจะเป็นตะคริวเลย ทำไมพอเราไปวิ่ง ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเลยตะคริวขึ้น <laughs> เพราะการฝึกฝนครับเพราะการฝึกฝนทั้งหมดเลยอายุจะเยอะจะน้อยไม่เกี่ยวนะฝึกได้หมดเลยเคยเห็นคนอายุสักหกสิบแล้วมีกล้ามเป็นมัดๆไหมมีนะมีเขาก็ยังมีแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับตอนหนุ่มๆแค่นั้นเองแต่ก็ฝึกได้เราไม่ต้องไปถึงขั้นแบบมีกล้ามหรอกครับขอให้มันมีแรงก่อนจะมีกล้ามมันจะมีแรงก่อนมีกำลังก่อนเอาแค่นั้นน่ะแค่มันมีกำลังก็ไม่มีปัญหาละ สี่ทิศ อย่างนี้ผมเคยสอนบ่อยแล้วซ้าย นะครับขวานะครับแล้วกดข้างหลังทิศละสิบครั้งสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำ หนึ่งถึงสอง เซต แค่นั้นเช้าเย็นเช้าเย็นอาการปวดคอจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ต้องฝึกโอเคพอได้ไหมนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรถามเข้ามาเหมือนวันเนี้ยเข้ามาตอบคำถามในแฟนเพจของเรานะที่ถามเข้ามาปวดต้นคอทำยังไงแบบนี้แหละครับผมก็จะทำแบบนี้แล้วก็ต้องทำทุกวันด้วยนะ คือถ้าวันไหนไม่ปวดก็ยังต้องทำนะครับอาจจะไปเน้นเพิ่มความแข็งแรงจะช่วยทำให้มันดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel ด้วยจะได้ ถึง ห้าแสน ซับ <laughs> นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ใครที่อยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเรานะครับหรือว่า ไลน์ นะ แอท บัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ อะไรนะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี แอท บัณฑิตคลินิกครับเดี๋ยวมีทีมแอดมินตอบนะครับใครที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดโทรมานัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ตอนนี้เรามีบริการ ให้บริการกายภาพบำบัดที่บ้านด้วยทั้งเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ครับส่วน มีอะไรอีก ไลน์นะอย่าลืมใน ไลน์ สามารถถามได้นะครับแล้วก็จะมี telemedicine ให้ด้วยเป็นเขาเรียกว่าอะไรตอบคำถามตอบคำถามทางสุขภาพเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยไปโรงพยาบาลก็จะต้องใช้การเยี่ยมบ้านหรือว่าการ telemed นี่แหละตอนนี้กำลังมาแรงมากนักกายภาพสามารถสอนท่าออกกำลังกายแบบเฉพาะเจาะจงกับทุกท่านได้เลยนะครับหรือสามารถสอนวิธีการประเมินอาการของเราว่าหนักเบาแค่ไหนได้ด้วยนะแต่ว่าตัวนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายก็สามารถฝึกกับนักกายภาพส่วนตัวได้เลยนะครับตัวนี้อ้อผมลืมบอกวิธีการประเมินคอ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อถ้าเป็นกล้ามเนื้ออาการปวดจะอยู่แค่บริเวณนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปวดร้าวมีน้อยมากที่ปวดร้าวนะครับแต่ถ้ามันมีข้อต่อให้ลองฝึก ไม่ใช่ฝึกลองเทสโดยการหันคอ ซ้ายขวาเนี่ยถ้ามันมีการตึงหรือมีอาการปวดทำให้ช่วงการเคลื่อนไหวหันไม่สุดหรือมีข้อติดแข็งเราสงสัยเป็นข้อแต่ถ้ามันมีการปวดร้าวให้ทำอย่างนี้นะ ปวดร้าวไหม เนี่ยฮะเอียงคอไปด้านด้านนี้แล้วเงยคอขึ้นถ้ามีการปวดร้าวลงแขนสงสัยว่ามีการกดทับของเส้นประสาทนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันเอียงคอไปด้านข้างแล้วเงยคอขึ้น มันจะทำให้มีอาการปวดร้าวไปที่แขนถ้ากรณีที่มีการกดทับของเส้นประสาทนี่คือวิธีการตรวจแบบง่ายๆด้วยตัวเองครับโอเคแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ